ส่วนที่เห็นนี้นะคะ เป็นส่วนพระราชฐานฝ่ายในนะคะ ซึ่งแบ่งออกไปเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนทางด้านขวามือของเรานะคะ จะมีบันไดขึ้นไปในส่วนของพระราชฐานส่วนพระองค์ของพระราชินีนะคะ หรือส่วนที่เป็นตำหนักประทับนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ จะมีบันไดแยกออกจากกันเด็ดขาดเลยนะคะ แยกเป็นสองส่วนนะคะ เป็นส่วนที่พระมหากษัตริย์ใช้ประทับนะคะ แล้วก็ส่วนที่ใช้ทรงงานนะคะต่างๆ อยู่ทางด้านซ้ายมือ ซึ่งจะมีบันไดแบ่งแยกออกจากกันนะคะ น้ำพุที่เห็นนี้อยู่นี่นะคะ ก็เป็นส่วนที่อยู่ตรงกลางพระราชฐานฝ่ายในนะคะ ของพระราชินีและพระมหากษัตริย์นะคะ สถาปัตยกรรมที่เห็นอยู่นี่นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยบาร็อกนะคะ ในอาคารในสถาปัตยกรรมของพระราชวัง Hampton Court แห่งนี้นะคะ มีสถาปัตยกรรมตั้งแต่สมัยทูดอร์นะคะ บาร็อก แล้วก็ร่วมสมัยนะคะ ซึ่งมีความสมมาตรนะคะ ถือเป็นสถาสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามนะคะ และสมมาตรกันมากที่สุดนะคะ อีกแห่งหนึ่งนะคะ พระราชวังแห่งนี้นะคะ เป็นพระราชวังหนึ่งในสองที่ยังคงสภาพอยู่สวยงามให้เราได้ชื่นชมนะคะ อีกแห่งหนึ่งก็คือพระราชวังเซนต์เจมส์นะคะ เซนต์เจมส์พาร์ค พระราชวัง Hampton Court เป็นพระราชวังที่ยังคงสภาพที่สวยงามนะคะ เนื่องจากมีสมาคมนะคะและ Charity นะคะ ซึ่งดูแลเป็นการส่วนเป็นเอกเทศนะคะ ไม่ได้ขึ้นตรงต่อรัฐบาลหรือใดๆนะคะมีเงินบำรุงนะคะ พระราชวังซ่อมแซมให้คงสภาพสวยงามอย่างที่เราเห็นนี้นะคะ พระราชวังแห่งนี้ไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาลนะคะ แต่อยู่ภายใต้การดูแลนะคะ แล้วก็พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองในปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งพี่หน่งเรียนให้ทราบไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงที่เราเดินเข้ามาที่อยู่ส่วนพระราชฐานด้านนอกนะคะ ตอนนี้พี่หน่งอยู่ในส่วนพระราชฐานด้านในนะคะของในพระราชวังนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพระราชวังที่อยู่ในพระราชพระราชวังระดับระดับหนึ่งเลยนะคะ